ชัดเจน ทนายเกิดผลขอแจงตรงๆ ปมแชทหลุด8ทนายคนดัง แชทหลุด8ทนายดังเป็นเรื่องราวที่มีผู้ติดตามกันอยู่ในตอนนี้ และล่าสุดทนายเกิดผล ทนายความชื่อดัง ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ทนายเกิดผลแก้วเกิด โดยมีข้อความระบุว่า #แชทหลุด ช่วงนี้มีผู้สื่อข่าวสอบถามเกี่ยวกับแชทกลุ่มทนายดัง ที่มีทนายดังประมาณ 8 คนอยู่ในกลุ่ม กลุ่มนี้สร้างมานานแล้วไม่มีความลับอะไร ตั้งกลุ่มกันไว้นัดทานข้าวพูดคุยกันทั่วไป ไม่มีอะไรพิเศษ และไม่มีความลับอะไรในกลุ่ม ดังนั้นแชทที่เอาไปลงข่าวไม่ใช่แชทลับ และไม่ใช่แชทหลุด เพราะข้อเท็จจริง ทนายทุกคนตกลงว่าเราจะเป็นทนายให้ผู้เสียหายในกรณีดิไอคอนไปร้องกองปราบด้วยกัน โดยทนายตั้มเป็นคนรวบรวมผู้เสียหาย และทนายคนอื่นๆจะคอยเป็นทนายของผู้เสียหายในการเป็นคนดูแลเคส ตั้งแต่ให้คำแนะนำรวบรวมหลักฐาน ติดตามคดี ให้จนจบคดีโดยแบ่งความรับผิดชอบทนาย1คนต่อผู้เสียหาย 5-10 คน เป็นเจตนาที่ดีของทนายทุกคน โดยได้รับการประสานงานจากทนายตั้มทั้งโทรศัพท์ส่วนตัวและไลน์กลุ่ม ผมเชื่อว่าทนายคนในกลุ่มมีเจตนาดี และไม่มีใครทราบเรื่อง การโทรศัพท์เจรจาต่อรองค่าเสียหาย ระหว่างทนายตั้มกับบอสพอลเช่นกัน เรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ ผมมั่นใจว่าทนายทุกท่านก็บริสุทธิ์ใจครับ โดยเฉพาะผมไม่ต้องฟอกขาวแต่อย่างใด เพราะผมฟอกไตอย่างเดียว ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ